หนุนกองหนุนนะครับมากองเชียร์เอาประเวศครับในชุดสีขาวนี่เลยครับมาเป็นฝ่ายเริ่มเล่นเกมก่อนสีเจริญจี้มาแล้วก็จะไปต่อกันตัวนี้ครับยังไม่ได้ไม่ผ่านประเวศมาแล้วแป๊บเรียบโก้โก้ ย้อนคืนกลับมาใหม่กันตัวนี้ครับเป็นด้านของประเวศดักไว้ได้ครับบิดมาแล้วก็ลูกนี้ย้อนมาแป๊บเรียบยังอยู่ เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเฮ้ยเฮ้ย โยกหนึ่งหลบสองครับไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลขสิบซุปเปอร์เทนกระชากรากมาใหม่ไหลมาน้องมาขยับกลับมาใหม่ครับเป็นร่างของประเวศครับจับแล้วบิดพลิกคืนกลับมาใหม่ครับไหลมาอะไรเนี่ยแนนซี่มาก อะไรวะ เรียกร้องเข้านายมายังไม่ผ่านจังหวะนี้ครับสวนมาเตะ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 แป๊บโก เรียบร้อย อ๋อไม่ใช่ห้าเมตร แล้วก็ตัวนี้เรียบเฮ้ยโอ้ยังอยู่ระจวนี้ก็จะเป็นบอลสวนทันทีครับมาจี้เข้ามาใหม่ครับไปต่อไม่ได้ติดประเวศจ้าเอาละครับมาจังหวะนี้ตีบอลกลับมาใหม่ครับทำชิงหนึ่งสองย้อนกลับมาใส่ด้วยขวาแป๊บโก้ โก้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  ซีดานเทิร์นมาใหม่เข้าทางประเวศจับแล้วดึงคึงแล้วบิดพลิกแล้วก็ไปโอ้ยใส่ขวาแป๊บ เอาละเว้ยติดเครื่องไปแล้วเจ้านี้ก็แม่ตะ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 พับโก้ ไอ้แล้วก็โก้ ตักได้ไหลมาทางล่างกลับขวาครับตบเข้านายใส่แล้วก็ตัวนี้ก็มาดวลกันอยู่ขึงบิดพลิกแพบกู้แล้วก็ยังอยู่ ประเวศเอาแล้วเว้ยลูกนี้ไปแล้วประเวศภาษีประเวศภาษีเออจานโอ้